คุณรู้จักอาหารอร่อยในกรุงเทพมากแค่ไหน ร้านอาหารที่เดินทางไปไม่ยาก และหลากหลายเมนูอร่อย เราจะพาคุณไป กับรายการ อร่อยชิมริมทาง มาแล้วจ้า
เอาละครับมาถึงร้านที่ 4 นะครับ เขาบอกว่าร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยแค่ไหนก็มาลองดูกันนะครับมาครับท่านผู้ชม ย่านรัชดาบ้านผมกันนี่เองลุงนันส่งลูกสาวมาต้อนรับแบบนี้ รีบไปดูกันละครับว่าขายอะไรบ้าง
ที่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงหนันนะคะซอยรัชดา17 ที่มาที่นี่จะมาก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนจะรู้จักแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยนะคะ
โอ้โห มีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเลยนะครับ แล้วอย่างนี้เปิดร้านมากี่ปีแล้วครับผม
ร้านนี้เปิดมา 27 ปี
เปิดปิดกี่โมงครับเนี่ย
เปิดเวลา 7 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ
ขอเบอร์หน่อยสิจ๊ะ
0876826040 ค่ะ
แหมใครจะโทรไปจองไปสอบถามก็จัดไปนะครับอ่ะ ขอยืนยันความอร่อยกันสักหน่อยเร็ว
ลุงหนันก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยค่ะ